โอ้โหเขา เอา ไอ้พี่ดี นึกว่ามันมะพร้าวหล่น แล้วเมื่อกี้นี่อหย่างวะค่อยได้ยินเสียงว่าไม่จ้าไม่จ้าอหย่างวะเขาเขาอวบอวบ
เออ
ทั้งไหล ทั้งลูบทั้งกอดทั้งหอม ทั้ง มันยังคอตกอยู่คือเก่าเลยอ่ะ เฮ้ย
ที่ใหม่เนี่ยอารมณ์เสียงุนงิดทุกวันนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าเรื่องนี้ใช่ไหม
อืม อะไร
ลูกหลานคือมาผู้เดียวอ้อแล้วบอกผัวเฒ่าหมู่ของแม่เนี่ยมันไปใส่คือประมาณน้ำ
โอ้ยอีแม่ ถึงไอ้ที่แล้วสีเทาอ่ะแต่ว่าเล่าก็เอาเก่ง
อุ้ย
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส
ใส่เบ็ดห้าสิบหลังบ่ถือจักตัว คือหายากหาซาแท้ปากคู่มือนี่เฮงพี่ที
เอ๊ะอี
ฮะ
กูว่านะมันต้องเป็นไปตามยุคตามสมัยหรือเปล่า
จังใด
อย่างวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยมันมีพวก เบรกญี่ปุ่นเครื่องช็อตไฟฟ้าอย่างเงี้ย แล้วปลามันก็พัฒนาไปตามเทรนด์ไงของเรานี่มันล้าสมัยกันไปปลามันก็ไม่ชอบไง
เอาเจ้าบ่คือจะสั่นได้จังใด
เอา
เจ้าใส่เครื่องซอสไฟฟ้าลงไปซอสในน้ำเนี่ยปลาเล็กปลาน้อยมันก็ตายไปแล้วเนาะโอ้ยเจ้าก็จุงไว้ให้มันแพร่พอกแพร่พันธุ์ให้มันใหญ่ให้โตได้ไหม โอ้
เออ ต้องว่ะ เอ๊ะหน้าตาอย่างมือนี้ก็คิดเรื่องดีๆได้เนาะ
ขนาดดีปานนี่ น้องเมย์ ยังบอกให้ค่อยเนี่ยได้แอมเลยอ่ะ
เฮ้ยอี มึงมึงหมายถึงเมย์ไหนวะมึงอย่าบอกนะว่าเมย์เมียกูนะ
อ่า อ๋อมีมีบ้านโคกใหญ่อะนะ โอ้ยบ้านใดก็มีเมียคือกันหันละเออเจ้านี่แม่
เออพูดอย่างนี้ค่อยลงใจหน่อย
ไปเสี่ยวเมียเจ้า
เฮ้ย
ฮะ
มึงนึกได้ มีของดีๆเว้ยนี่
ยัง อ้า
จังซี่มันต้องถอง
งึกงักงัก มันเป็นงึกงักงัก เอาไอ้พี่ดี นึกว่ามันมะพร้าวหล่น
ทางไหนอ่ะ
ทางพี่ เจ้าลุงไปนอนได้ยังอยู่ฮะ
โอ้ยทำไมกูลงไปนอนข้างล่างนี้ได้ไงวะ
โอ้ โหพี่ที ยังไงนะเจ้าเอามือกุมหำลูกไข่ แล้วเมื่อกี้นี่อีหยังวะค่อยได้ยินเสียงว่าไม่จ้าไม่จ้าอย่างวะเขาเขาอวบอวบ
เออ
เอ๊ะเจ้าหมายถึงไม่ใดเนี่ย
ก็
อย่าบอกนะเป็นไม่
ไอ ไม่ไม่ไม่ใช่คือคือ คือใหม่ใหม่บ้านบ้านน้ำออกรูอ่ะใช่ใบบ้านน้ำออกรูขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะอ่ะ
ลูกขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะเอ๊ะแต่ว่าในตำบลเฮานี่มันมีแต่บ้านน้ำมีเด้
เออ เออเออนั่นแหละนั่นแหละบ้านน้ำมีแหละพอดีจำผิดมา
โอ้ย
เออ
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเด้อใหม่บ้านน้ำมีนี่มันเป็นผู้ชายเด้อย่าบอกนะว่าเจ้าว้าย
ใช่คือ ใหม่ ใหม่ น้อง น้องน้องน้องไอ้ใหม่อ่ะน้องไอ้ใหม่อ่ะใช่ใช่ใช่น้องไอ้ใหม่เลยเออ
น้องไอ้ใหม่
เออ
โอ้โหนี่เจ้ามักแบบนั้นตี
เอา
น้องของบักใหม่นี่มันเป็นกระเทยเด้ แล้วคำว่าข่าวข่าวอ้วบอ้วบเนี่ยมันบ่มีเนี่ยคำว่าข่าวเลยในตัวมาของมันอ่ะดำปิดไปแล้วแล่เพราะปานอย่าง โอ้เจ้ามักจะสั้นบ่ได้นี่ แต่กัด อย่าดอกอันนั้นคนบ่ค่อยสนใจดอก เจ้าสิมักสไตล์แบบใดก็ได้แต่ว่าค่อยอยากรู้ว่า ขนาดรับปานนี้ อันนั้นเจ้า มันก็ยังลุกเลยอ่ะ บาดของค่อยอะนะ ทั้งไหล ทั้งลูบทั้งกอดทั้งหอม ทั้ง มันยังคอตกอยู่คือเก่าเลยอ่ะ เฮ้ย
อ๋อ ที่มึงพูดมานี่กูพอจะนึกภาพออกแล้ว ที่ใหม่เนี่ยอารมณ์เสียงุนงิดทุกวันนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าเรื่องนี้ใช่ไหม
อืม อะไร
นี่เลยเอานี่ไปใช้ ไอ้พวกน้องชายที่คอตกเยี่ยวไม่พงหัวไม่ตีตัวเอง แต่ปุ๊บตีปั๊บคืนความเป็นชายถ้ามึงไม่เชื่อนะมึงลองไปใช้กับเมียกูดูเลย
ฮะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ มึงลองไปถามเมียกูดูเลยเออ
อ๋อ
ไป
เฮ้ย ดี บี เอ็ม พี ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส คืนนี้บันเทิงแน่
อ้าว ไปไม่รอกูเลยไอ้นี่
โอ้ยลูก
อืม
อย่างน้อยลูกหลา
ดังไฟจ้ะแม่
ตุ้ยลูกสาวของแม่ หน้าตาสดชื่นแจ่มใสเบิกบานเบิ่งทรงนี่ happy อุ๊ยมีหน้ามีนวลอองตองเออลูกหลาบอกลูกเคยขี้ข้านของแม่มันไปใส่
อ๋อไอ้ยินบ่จ้า
เออ
อุ้ยแม่ปล่อยให้เรานอนไปเถอะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ เราคงสิเมื่อยนะจ๊ะ
โอ้ยอีหล่าไม่คนยังว่าอินนี่ว่าเมื่อยแม่เห็นมือมือเว้นเว้นมันบ่เฮ็ดหยังมีแต่สำมะเลเทเมาลูก
เอ้ไม่แม่
เอ้า
เอา
สวัสดีจ้า
เม เอาลูกหลาคือมาผู้เดียว
โอ้
แล้วบอกผัวเฒ่าหมู่ของแม่นี่มันไปใส่คือบ่มานำ
โอ้ยอีแม่ ถึงไอ้ที่แล้วสีเทาอ่ะว่าเล่าก็เอาเก่ง
อุ้ย
โอ้ยแม่มันบ่แมนเอาอกเอาใจอะแม่ยายไหม
อ๋อ
เออเรา ไอพี่เราบ่ได้มานำติ
ไอ้ที่บอกไอ้ที่บอกว่าสิไปซื้อไอ้ DBMP อยู่ในเมืองพุ่นละจ้าเดี๋ยวกลับมา
อ๋อ อ๋อ เออเออเดี๋ยวลูกอะ DBMP มันมันคืออย่างลูก
เออแมนคือหยัง
DBMP
เออ
โอ้ นี่เด้ DBMP ดับเบิ้ลแม็กพัด ขึ้นความเป็นไส้ให้ทุกขึ้นเต็มร้อย นกเขาบะคันให้ห้าวซอยฟุกพร้อมรบทุกสถานการณ์
ปึ๋ง ปึ๋งลูกหลานเอาเลยดีแล้วเขา
อุ้ยว้าย DBMP ดับเบิ้ลแม็กพัด นกเขาขันอย่างมั่นใจช่วยให้คู่รักคุณประทับใจด้วยพลังที่คุณมีขันแข็งแรงดี ถ้าบ่เสื้อกะไปลองกับเมียผม ถ้าบ่เสื้อกะให้ผมเนี่ยไปลองกับเมียคุณ ถ้าบ่เสื้อกะให้คุณน่ะมาลองกับผม ถ้าบ่เสื้อกะลองไปถามเมียผม
ถึงแล้ว
อ๋อ
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส สนใจสั่งซื้อโทรเลย ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง